บ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับผู้อยู่อาศัย แต่ถ้าภายในบ้านมีข้าวของมากมาย จนรกรุงรังไม่เป็นระเบียบ ก็ย่อมก่อให้เกิดอันตรายต่อคนในบ้านได้ เช่น เป็นที่กักเก็บฝุ่น จนก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ เสี่ยงต่อการสะดุดหกล้ม และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ร้ายที่ก่ออันตรายได้ นอกจากนี้ปัญหาบ้านรกยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคนในบ้าน และยังมีความเกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่ง นั่นคือโรคชอบสะสมของ How to สมองใสใจสบาย EP นี้ ชวนมาคืนความสุขให้บ้าน ด้วยเทคนิคการจัดระเบียบบ้านกับผู้เชี่ยวชาญ คุณชื่นกมลอบอายค่ะ
สำหรับขั้นตอนการจัดระเบียบบ้านนะคะ สิ่งสำคัญคือเราจะลงมือจัดระเบียบเลยทันทีไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีการประเมินก่อนค่ะ ประเมินอันที่1นะคะ คือประเมินความรกของบ้านก่อนค่ะ ว่าบ้านเราเนี่ยรกอยู่ในระดับไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าเราจะต้องการเวลาในการจัดระเบียบบ้านนะคะ ทั้งหมดเป็นเวลากี่วันกี่ชั่วโมง แล้วเราสามารถทำคนเดียวได้หรือไม่ หรือว่าเราจำเป็นนะคะที่จะต้องมีผู้ช่วยหรือขอแรงสมาชิกหรือเพื่อนหรือญาติในบ้านนะคะ มาช่วยกัน ซึ่งปกติขั้นตอนการทำงานของทางชื่นนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งระดับความรกออกเป็น3ระดับด้วยกันนะคะ สีเขียวนะคะ คือบ้านที่ภายนอกอาจจะดูเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้มีของออกมากอง แต่ว่าเปิดตู้เข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ อาจจะต้องการระบบเพิ่มเติมนะคะ สีส้มนะคะ เป็นบ้านที่อาจจะเริ่มมีของเนี่ยออกมากองนะคะ เริ่มตั้งแต่เคาน์เตอร์ โต๊ะทานข้าวบนพื้นนะคะ บางส่วน แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นสกปรกนะคะ และระดับสุดท้ายนะคะ คือบ้านที่รกในระดับสีแดง อันนี้ก็คือบ้านที่มีของกองเต็มพื้นที่ไปหมด รวมถึงอาจจะมีความสกปรกด้วยนะคะ เมื่อเราทราบระดับความรกของบ้านเราแล้วนะคะ เราก็จะได้ประเมินได้ว่า เอ๊ะ เราจะแบ่งจัดสรรเวลายังไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จะมีเวลาแค่วันหยุดใช่ไหมคะ ในการจัดระเบียบบ้าน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาดูว่า ถ้าบ้านเรารกประมาณนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะจัดสรรเวลาในวันหยุดของเรายังไง ขั้นตอนที่2นะคะ ที่เราต้องประเมิน อันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่หลายๆคนอาจจะลืมไปนะคะ คือพฤติกรรมการจัดเก็บของของเราและสมาชิกในบ้านของเรานะคะ ทำไมต้องประเมิน เพราะว่าแน่นอนค่ะ แต่ละคนนะคะ อาจจะมีพฤติกรรมการเก็บของที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะต้องมองเห็นของนั้นๆถึงจะหยิบใช้งานได้ถูกต้องนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อะชอบ ชอบที่จะเก็บของในตู้ที่ปิดให้ดูเรียบร้อย เพื่อที่เวลาที่เราจัดระเบียบอะค่ะ เราจะได้จัดระเบียบให้เหมาะกับพฤติกรรมของสมาชิกท่านนั้นๆ แล้วก็เป็นความเข้าใจภายในครอบครัวด้วยนะคะ ที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรู้สึกขัดแย้งกันเองในบ้านที่แบบคนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันรก คนนี้อาจจะคิดว่าเอ้ยอันนี้มันโอเคแล้ว เราก็จะมีระบบการจัดระเบียบบ้านนะคะ แบ่งเป็น 3 ระบบด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือระบบการคัดแยกของค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดและสำคัญมากๆในการลงมือทำนะคะ เพราะแน่นอนว่าในบ้านหนึ่งหลังอะค่ะที่เราอยู่อาศัยมา บางครั้งมันมักจะมีของที่เราเก็บไว้นานนะคะ อาจจะเป็นของที่มันเสียหรือพังแล้วอันเนี้ยชื่นอาจจะเรียกว่ามันเป็นของที่เป็นขยะเนาะหรือหมดอายุนะคะ อันที่2คืออาจจะมีของที่สภาพดีแต่เราไม่ได้ใช้งาน อันที่3อะค่ะอาจจะเป็นของที่เราใช้งานอยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นชื่อแนะนำว่าขั้นตอนการคัดแยกของนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า decluttering เนี่ยสำคัญและจำเป็นมาก เราจะต้องมีการคัดแยกของก่อนเป็นอย่างแรกว่าอะไรที่เราจะเก็บจะทิ้งหรือจะบริจาคนะคะ ถัดมาค่ะคือระบบของการจัดเก็บค่ะ ที่เราอาจจะต้องมาวางแผนว่าเราจะเก็บอะไรไว้ตรงไหนยังไง เก็บในตู้ไหน แล้วเราจะต้องใช้คอนเทนเนอร์แบบไหน และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากเราจัดระบบ จัดระเบียบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มันต้องมีการคงสภาพหรือการ maintain บ้านที่เป็นระบบระเบียบ เราจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ระบบการคัดแยกของนะคะ 1 คือเราต้องแบ่งของเป็นหมวดหมู่ต่างๆก่อนนะคะ ว่ามีหมวดไหนยังไงบ้างนะคะ แบ่งหมวดเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะมาทำการคัดแยกในแต่ละหมวดนั้นออกเป็นของที่เก็บ ของที่ทิ้ง หรือของที่บริจาคส่งต่อนะคะ หมวดหมู่เช่นอะไรบ้าง 1 อาจจะเริ่มจากของใกล้ตัวก่อน ก็คือพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ของที่มีคุณค่าทางจิตใจ รูปถ่าย ของที่ระลึกนะคะ จากการเดินทางนะคะ พวกนี้คือของที่ค่อนข้างใกล้ตัว อีกหมวดหนึ่งนะคะ หมวดใหญ่ๆก็คือของใช้ในบ้านนะคะ ครัว เครื่องเขียนนะคะ ของเบ็ดเตล็ดต่างๆ พวกนี้เราก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการคัดแยก จะเห็นว่าอันนี้คือธงข้างหน้า ซึ่งปกติอะค่ะ ชื่นจะใช้ธงนี้เวลาออกไปทำงานในการจัดระเบียบบ้านให้ลูกค้า เพื่ออะไร 1 เพื่อเป็นการสื่อสารกันภายในทีมของชื่นเองนะคะ กับ 2 เป็นการสื่อสารกับสมาชิกในบ้านหรือลูกค้าหรือเจ้าของ ว่าโอเค ถ้าเขาเจอของหมวดต่างๆอะค่ะ แล้วเขาต้องการให้ของเหล่านั้นอยู่ในหมวดไหนนะคะ ก็นำมาวางที่หลังธงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือของที่เขาต้องการเก็บ ของที่เขาต้องการ บริจาคของที่เขาต้องการทิ้งนะคะ โดยของที่บริจาคค่ะ เราก็จะเตรียมถุงสีขาวไว้ให้นะคะ ส่วนของที่ทิ้งก็คือจะเป็นถุงสีดำ พอจบงานเนี่ยเราก็จะได้สามารถพาของในหมวดต่างๆอะค่ะ ไปสู่ที่ที่เหมาะสมของเขาได้ 1นะคะ อาจจะลองหาภาชนะที่เรามีในบ้านเนาะ ตะกร้ากะละมัง อะไรก็ได้ ทำป้ายง่ายๆเลยด้วยกระดาษ A4 นะคะ เขียนหมวดตามนี้ได้เลยว่าเก็บทิ้งบริจาค แล้วเราก็ค่อยๆจัดการไปตามนั้น แต่เชื่อว่าทุกบ้านนะคะมีถุงขยะอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นหมวดทิ้งนะคะ เราสามารถเตรียมถุงขยะใบใหญ่มาได้เลยนะคะ ชื่นว่าหมวดที่ยากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นหมวดของของบริจาคค่ะ มันมีคุณค่าทางจิตใจหรือที่เขาเรียกว่ามีความผูกพันเชิงอารมณ์เนาะ ซึ่งพวกเนี้ยมันจะทำให้เกิดความผูกพันที่มันยากที่จะปล่อยวาง เพราะฉะนั้นของหมวดบริจาคอะค่ะ มันมักจะเป็นของที่ยากที่สุด แน่นอนว่าในหลายๆบ้านจะต้องมีคำพูดที่เกิดขึ้นว่าไม่ได้ใช้หรอกแต่เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้งาน เผื่อว่ามันจำเป็น มันอาจจะจำเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำให้เกิดการสะสม เขาเรียกว่าเราอะมีของที่เราไม่ได้ใช้งานจริงๆ แต่มันครอบครองพื้นที่การเก็บของของเรา นั่นเลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมอะมันถึงเกิดสาเหตุที่บ้านรก เพราะไอ้ความเสียดายของตรงนี้แหละค่ะ ทีเนี้ยก็อยากจะชวนทุกคนว่า เราลองมาดูกันว่าของที่เรารื้อออกมาค่ะ ลองถามตัวเองเนาะใน1ปีที่ผ่านมา เราได้หยิบของชิ้นนี้มาใช้ไหม เท่ากับของเนี่ยมันไม่ได้ใช้มูลค่าเขาให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็อาจจะชวนกันมาส่งต่อนะคะ ไปให้คนที่เขาจำเป็น หรือคนที่เขาขาดแคลนจริงๆเนี่ย ซึ่งคิดว่าตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นในการเป็นผู้ให้ เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนกลับมาทบทวนตัวเองเนาะว่าสุดท้ายแล้วอะในชีวิตเราอะอะไรที่มันเป็นของจำเป็นต่อการใช้งานจริงๆ เสื้อผ้า อยากให้ทุกคนนะคะซักเสื้อผ้าให้หมดก่อนเลยนะคะ เพื่อให้เราเห็นเลยว่าเรามีเสื้อผ้าทั้งหมดของเราจริงๆ แค่ไหน รื้อออกมาให้หมดค่ะ ทั้งตู้ทุกตู้ มันจะเห็นความประจักษ์แก่ตัวเองเลยว่า โอ้โห ฉันมีเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อเราเห็นปริมาณของทั้งหมดที่ถูกรื้อออกมาค่ะ มันจะทำให้เราเริ่มตระหนัก การทำแบบนี้มันช่วยให้การจัดระเบียบบ้านนะคะ มันเป็นระบบ เราก็ต้องมาวางระบบการจัดเก็บค่ะ โดย1เราต้องแบ่งก่อนว่าเราอาจจะดูก่อนว่าพื้นที่ในบ้านเราทั้งหมดอะค่ะ เขาเรียกว่า Furniture Layout Plan เราจะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแปลนไหม เพื่อให้การใช้งานเขาเรียกว่า circulation สะดวกขึ้น หลายๆบ้านอาจจะชอบมีความคิดว่าเฮ้ยการเอาเฟอร์นิเจอร์ดันเข้าไปชิดตู้หรือชิดผนัง แล้วให้มันเกิด space โล่งๆตรงกลางเนี่ยมันทำให้เราดูมีพื้นที่เยอะขึ้น แต่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่ เช่นโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันควรจะเดินได้รอบนะ เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้งานได้สะดวกนะคะ เราก็อาจจะดูก่อนว่าเราต้องปรับเฟอร์นิเจอร์ layout plan ไหม 2นะคะ เราดูปริมาณข้าวของแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องมาทำการจัดโซนก่อนว่าเราจะเก็บของหมวดนี้ไว้ตรงไหนโซนไหนยังไงนะคะ ถัดมาเราอาจจะต้องพิจารณาแล้วว่า เอ๊ะ ในบ้านเราเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีอยู่เพียงพอไหมในการจัดเก็บของ ถ้าไม่พอจำเป็นต้องเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ เราก็อาจจะต้องดูด้วยว่า เช่นนะคะ ซึ่งก็จะมีหลักว่าตู้เสื้อผ้า 1 เมตร แขวนเสื้อได้ประมาณ 60-80 ตัวด้วยไม้แขวนบางๆ เราก็อาจจะต้องมาดูแล้วว่าตู้เสื้อผ้าที่เรามีอยู่ในบ้านมีทั้งหมดกี่เมตร เสื้อผ้าเราเหลือเท่าไหร่ เราจำเป็นต้องเพิ่มตู้ไหม แล้วเราจะเพิ่มตรงไหนยังไงได้บ้างนะคะ พอได้เฟอร์นิเจอร์แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าการจัดของเข้าในเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอะค่ะ สิ่งสำคัญจำเป็นคือแน่นอนเมื่อก่อนเราอาจจะเรียงของเข้าตู้หรือลิ้นชักไปเลยถูกไหมคะ เวลาเราจะหยิบใช้ของข้างหลังเนี่ยมันก็มี2แบบว่าเราต้องล้วงมือเข้าไปเอื้อมหยิบหรือเราต้องโกยของข้างหน้าออกมาทั้งหมด ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญระบบที่ชื่นใช้คือการเพิ่มคอนเทนเนอร์กล่องภาชนะต่างๆอะค่ะเพื่อช่วยในการจัดหมวดหมู่ แยกประเภทของของเองแล้วก็ยังช่วยให้การที่เราจะหยิบหาของนั้นน่ะเราดึงแค่กล่องหรือภาชนะออกมาหยิบใช้งานก็ง่ายเก็บก็สะดวก ก็จะมีหลักว่าของที่ใช้บ่อยอะค่ะเราจะจัดให้อยู่ในระดับสายตาลงมาถึงเอวหรือชื่นก็จะมีการคำนึงอีกว่าเช่นสมมุติอุปกรณ์ของใช้ในครัวเนาะหม้อกระทะเป็นของที่เราควรจะใช้วางไว้ใกล้ๆกับเตาเพราะว่าเราต้องหยิบขึ้นมาทำอาหารเราต้องนึกถึงขั้นตอนนะคะว่าเราเตรียมอาหารเราปรุงเราเสิร์ฟเพราะฉะนั้นทุกอย่างอะมันคือการคิดให้เป็นระบบแต่แรกที่มันตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา เวลาทำงานน่ะชื่นจะคุยกับลูกค้าเลยว่าตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเขาเข้านอนเนี่ยเขามีวิถีชีวิตประจำวันยังไงเขาใช้งานอะไรตรงไหนบ่อยพวกนี้มันคือการ ปรับระบบการจัดระเบียบบ้านให้มันเหมาะกับเขาเรียกว่าพฤติกรรมและวิถีชีวิตของเรา 1หลายคนอาจจะชอบกระโดดลงไปทำโดยไม่ได้วางแผนหรือประเมินก่อน เนาะ2คือ พอเริ่มเห็นกองของเยอะๆเกิดความท้อใจและล้มเลิกไปกลางคัน อันนี้เป็นสิ่งที่มักจะเจอในหลายๆบ้านที่ลูกค้ามักจะบอกว่าเนี่ยค่ะเริ่มแล้วนะคะจัดแล้วนะคะทำแล้วนะคะแต่ว่าพอมันเห็นของมันก็เหนื่อย3คือพอมันไม่ได้มีการคิดที่เป็นระบบอะค่ะมันเลยอาจจะทำให้เอ๊ะพอจัดๆไปอะมันเกิดความงงและสับสนว่าเอ๊ะตกลงไอ้ของตรงนี้ฉันจะต้องไปเก็บตรงไหนยังไงกับ3คือเรามักจะมีความคิดว่าการจัดบ้านน่ะให้มันเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่เราไม่ได้คิดถึงคำว่าระบบ สิ่งสำคัญนะคะ มันคือถ้าเราคิดทุกอย่างเป็นระบบแต่แรกอะ มันจะไม่เกิดปัญหาของการล้มเลิกกลางคัน 3 ที่อยากชวนทุกคนคือ อยากให้หาภาพที่เป็นแรงบันดาลใจอะค่ะ ว่าเราอยากได้บ้านแบบไหน เพื่อเหมือนกับ เขาเรียกว่ามันเป็นตัวกระตุ้นในการให้สามารถแบบ เฮ้ย โปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันจะพาเราไปสู่จุดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คิดว่าสำคัญมากก็คือ มันอาจจะต้องมีการคิดให้เป็นระบบก่อนแต่แรกนะคะ เพื่อประเมินก่อน แล้วแบ่งงานให้ถูก จัดระบบให้ดีนะคะ มันจะได้ไม่เกิดการล้มเลิกกลางคัน เราอะใช้แรงพลังไปแล้วเนาะ อันหนึ่งที่ชื่นบอกเมื่อกี้ก็คือ 1 ให้พยายามเก็บภาพบ้านในฝันหรือแรงบันดาลใจของเราไว้ว่า ฉันต้องการบ้านแบบนี้เพื่อเป็นตัวกระตุ้นไม่ให้มันกลับมาเป็นบ้านที่รกอีก 2 นะคะ เราต้องตั้งกับตัวเองเลยว่า เช่น ทุกสัปดาห์แบ่งงานออกเป็นหมวดย่อยๆ วันนี้อาจจะเคลียร์ตรงมุมทำงาน วันนี้จะเคลียร์ส่วนครัวนะ วันนี้จะเคลียร์ส่วนห้องน้ำ คือขอให้แบ่งงานออกเป็นหมวดย่อยๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบรอทุกอย่างมาทำในวันเสาร์อาทิตย์ทีเดียว มันก็จะเกิดเป็นว่า เฮ้ยเหนื่อยแล้วอะ ทำงานมาก็เหนื่อย เสาร์อาทิตย์ฉันต้องมานั่งแบบทำงานบ้านอีกนะคะ ถัดมาคืออยากให้ลอง มีเกณฑ์ว่าฉันจะคัดแยกของทุก6เดือน หรือบางคนบอกโอ๊ย6เดือนไม่ไหว ปีนึงค่ะ ทุกสิ้นปีตั้งกับตัวเองเลย เราต้องมาทำการคัดแยกของของเราทุกสิ้นปี เพื่อคงสภาพ ถัดมาคิดก่อนซื้อค่ะ 1 คือก่อนจะตัดสินใจช้อปปิ้ง คิดถึงที่เก็บก่อน ฉันจะเก็บของชิ้นนี้ไว้ตรงไหน ฉันมีที่เก็บหรือยัง อ่ะ ถ้ายังไม่มี ก็ยังไม่ซื้อไหม คือฉันจำเป็นต้องใช้จริงๆหรือเปล่า หรือถ้ามันอดไม่ได้ อ่ะ ต้องซื้อ อาจจะต้องมีกฎกับตัวเองค่ะ เก่าไปใหม่มา ต้องมีของชิ้นนึงออกไปแล้ว เพื่อให้ของชิ้นใหม่เข้ามาแทนที่ ของบางอย่างที่เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจอะค่ะ ในหลายๆบ้านที่ชื่นเจออะ ของเหล่านี้มักจะถูกเก็บอยู่ในกล่อง ในลิ้นชัก ในอะไรที่มันปิดมิดชิด ก็อยากชวนทุกคนนะคะว่าถ้าเรามีรูปถ่ายเนาะ มี ของที่ระลึก มีการ์ด มีอะไรจากการเดินทางจดหมายที่มันมีความหมายอะค่ะ อยากชวนให้ทุกคนน่ะเอาออกมา เขาเรียกว่ามาใช้เป็นของตกแต่งบ้านนะคะ เพื่อที่ให้มันเป็นความสุขในทุกๆวัน ก็จะมีว่าเช่นแบบเราหาบอร์ดสักบอร์ดเนาะ แปะสักมุมนึง จดหมายการ์ดน่ารักน่ารักที่อาจจะได้จากเพื่อนหรือคนในครอบครัวรูปจากการเดินทางนะคะ หรือแม้กระทั่งหลังบานตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่เราต้องเปิดทุกเช้าอ่ะ เราอาจจะหามุมเล็กๆ ติดข้อความดีๆ ติดรูปอะไรที่มันมีความหมายอะค่ะ เช้ามาตื่นมาทุกวันเราต้องแต่งตัว การเริ่มต้นวันด้วยอะไรแบบนี้ ชื่นว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบออกไปสู้กับโลกข้างนอกเนาะ ค่ะ ก็อยากชวนทุกคนว่าเนี่ยเอาของที่มันมีคุณค่าทางจิตใจอะค่ะ ออกมาโชว์มาแสดงมาวางบนชั้นวางเพื่อไม่ให้ของเหล่านั้นน่ะมันถูกเก็บซุกไว้แล้วมันก็ถูกลืมไปค่ะ คุณภาพชีวิตหรือ well-being ที่มันดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่อาศัยคนเดียว อยู่กันเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่อะค่ะ แน่นอนว่ามันส่งผลในเชิงหนึ่งคือความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีขึ้นนะคะ 2 มันช่วยเรื่องของการประหยัดเวลา ประหยัดเวลายังไงทุกคนลองคิดดูนะคะว่าถ้าเช้ามาค่ะ คุณต้องใช้เวลาวันละ 10 นาทีในการหาของ 1 ชิ้น แล้วทำแบบนี้ไปทุกวันทุกวันนะคะ คุณเอาเวลา 10 นาทีนั้นนะคูณจำนวนสัปดาห์คูณจำนวนเดือนน่ะ คุณสามารถเอาเวลาตรงนั้นมาเปลี่ยนมาเป็นวันหยุดพักร้อน วันพักผ่อน หรือออกไปทำกิจกรรมอะไรกันในครอบครัวได้มากขึ้น และแน่นอนบางครั้งอะค่ะในบ้านมักจะมีสักหนึ่งท่านแหละ คุณแม่หรือคุณพ่อที่ต้องคอยตอบคำถามเนาะ อันนั้นอยู่ไหน อันนี้อยู่ไหน อันนู้นอยู่ไหน ชื่นมองว่ามันเป็นการช่วยให้เขาเรียกว่ายังไงคะ ลดภาระงานของสมาชิกในบ้านนะคะ แล้วเหมือนบ้านที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยอีกประการหนึ่งที่สำคัญเลย คือลดเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ภายในบ้าน บ้านรกอะบางคนชอบกองของไว้ตามบันไดเนาะ มันมีโอกาสสูงมากเลยค่ะ ที่เราจะเดินสะดุดข้าวของเหล่านั้นเกิดอุบัติเหตุได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพค่ะ ถ้าของมันรกทำความสะอาดพื้นที่นั้นยากๆ มันก็จะเป็นแหล่งสะสมของฝุ่นหรือเชื้อโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านที่เป็นระเบียบเนี่ยยังไม่เห็นเลยว่ามันจะไม่มีข้อดีตรงไหนนะคะ
ติดตาม How to สมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ Line @healthybrain-mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ